สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้ก็พบกับแปมอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้แปมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถหัวลากเข้าใหม่เนาะ มีเข้ามาทั้งหมดสามคันด้วยกันนะคะ
สามพัน
มีอีซูสองนะคะ แล้วก็ HINO Victor หนึ่ง เดี๋ยวไปชมคันแรกกันเลยค่ะ
ฮีโน่วิกเตอร์จะเป็นสามแปดนะครับ
จะเป็นฮีโน่สามร้อยแปดสิบแรงนะคะนี่เลย
ตอนนี้ลมลมแรงมากเลย วันนี้อากาศอากาศหนาวนะ
ลมเย็นลมเย็นไม่ได้หนาวหรอก
เนี่ยตัวนี้ลม
ลมมันเย็น
เย็นแต่เช้าเลย
มันเย็นเย็น ก็คันนี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนละกัน เป็นรถปีหกหนึ่งนะคะ
ปีหกหนึ่งแล้วก็มีคันเดียวนะตัวนี้นะ
ใช่ ถ้าลูกค้าที่หารถวิกเตอร์อยู่ก็แต่มีอยู่หนึ่งคันนะคะ แต่เป็นสามร้อยแปดสิบแรงเนาะ แวะมาชมกันได้นะคะ ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ
สภาพเยี่ยมมากครับ รถวิ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล
ประมาณนั้น
ครับ
เป็นคนเป็นคนถ่าย
ถ้าจำไม่ผิด
ถ่ายรูปตอนรถเข้าเองนะ แต่ว่า ลืม ลืมเลขไมล์
อืม นี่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 ล้างเพิ่งเสร็จครับ ล้างเพิ่งเสร็จ รถเพิ่งมา ตัวนี้เรามาหัวหางนะ หางนี่เป็นหางพื้นเรียบนะคันนี้ใช้เป็นหางพื้นเรียบ
หางพื้นเรียบธนัทสามเพานะคะสีเหลือง
ครับ
ปีหกหนึ่งเหมือนกัน
สวยเลยนั้นฮะ สวยเลย ดูสภาพแท็กซี่นะจ๊ะ รถแสนโลนี่ยางหมดแล้ว
แต่อันนี้เหมือน โอ๊ะ เลอะว่ะ
<laughs> จระบี
จาระบี
จระบีซุ้มล้อ
อันนี้เหมือนมันเดิมเลย
เดิมเลยนะ ตัวล้อเดิม
เหมือน
นะแต่ยางนี่โดนเปลี่ยนไปแล้วแหละรถแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนี่ไปหมดแล้ว
อ๋อมีแตกนิดหน่อยฝั่งนู้นไม่แตกไงหนูสงสัยอยู่ว่าทำไมมันไม่แตกค่ะ
นี่นี่นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ของแท้มันชอบกรอบ มันไม่เหนียว มันไม่เหนียวเหมือนกับพวกตัวเจนะ นี่ ความเลี่ยมเลย
นี่ ตรงนี้นิดหน่อย
อ่าแตก มันเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนมาแล้ว ราคานี้เราเราได้บอกราคายัง
ยังไม่ได้บอกเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวบอก
อ่าพาดูสภาพกันแล้วกัน นี่สภาพครับเราข้างสวยๆนะ เก่ง เลี่ยมๆนะครับ รถสภาพนี้ ไม่ต้องเก็บอะไรเยอะครับ ที่เห็นก็มีแค่นิดหน่อยนะชายล่างนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยมันแตกนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วก็ ครอบพลาสติกเอ่อ ไฟตาด้านมุมซ้ายนะเดี๋ยวทำสีให้ใหม่ เปิดกระจังหน้าไหม
กระจังหน้า
เปิดกระจังหน้าเลย
ได้ได้ถ้าถ้าอยากถ้าอยากให้ทำให้ทำให้ได้
เปิดกระจังหน้าเดี๋ยวยกหัวให้ดู เป็นไงเป็น
เป็นสีบอลเนี่ย
เป็นสีบอลอ๋อเป็นเอ่อวิกเตอร์นีโอ
นีโอ ทำได้ทำได้
ทำมันสวยๆเลยแต่งหล่อๆ
ดูข้างในกันค่ะ
ป่ะป่ะป่ะ ดูเฟืองครับตัวใหม่ไอ้เฟืองเร็วแล้ว สี่จุด สี่จุดหกสองห้านะเฟืองใหม่แล้ว เฟืองเร็วโคตรๆ <laughs> เอ๊ภายในเลี่ยมๆเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยมืด อ่านี่ครับภายใน ไร้ที่ติครับภายใน มีเกียร์ฝากด้วยนะ ปุ่มเกียร์ฝากเดี๋ยวต้องมุดไปดูด้านล่างก่อนว่าเกียร์ฝากมันเหลือหรือเปล่านะบางครั้งก็ติดหลอกนะ <laughs>
ไอ้ไอ้ ของว่าทางนี้ก็เห็นแล้วนะ
เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ อ่าสตาร์ทติดเครื่อง นี่
โอ้ลงไปได้
อ่ะไม่สะใจใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวยกหัวให้ดูดีกว่าฟังเสียงเครื่องไปด้วยเนาะ มา รีวิวทั้งทีต้องให้ครบ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่แล้วกดออกมา
อันนี้เหรอ อ๋อ ใส่ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะอันขวา ไม่ใช่ตายแล้วขายอย่างเดียวไม่จำไม่ได้แล้วทีนี้ขายรถอย่างเดียวไม่สนใจรถ
ตรงไหน ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
โอ้ยเวรกรรม นี่นี่นี่ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวคือหนูเตี้ยไง
โอ้ยไม่ใช่ไม่เตี้ยหรอก
เอาตรงนี้ใช่ปะ
อืม
เอาขึ้นอีก
มาตรฐานหญิงไทยนะเซียวเช็คแชมป์ความสูงนี่ไล่เลี่ยกันหมดเลย
ลงมาลงมา
โอ้หลุดหลุดโอ้
นุดนุด
เวรกรรมแล้วล็อกแล้วจะเปิดใหม่
ใหม่ใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เห็นแล้วเอาใหม่เอาใหม่
โอ้
ก็ไม่เคยเอาขึ้นสักทีเนาะ อันนี้อยู่งี้ใช่ปะ
อ่าเข้ามาดูนั้น ความสูงนี่ประมาณ ร้อยห้าสิบนะ
เฮ้ยมันไม่เข้าอ่ะ พี่เอาใส่ไหมเอา
อ่ะ จับไปนะ
เออจะเอาไปเลย
อ่าเข้าแล้วเนี่ย
เอาอึ๊บ
เออเข้าแล้ว
อึ๊บแล้ว
อึ๊บอึ๊บโอ้สุดปลายนิ้วเอาลงเลย โอ้
มันไม่ตั้งอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นการเปิดหน้ากระจังหน้าที่ลำบากที่สุดนะ เปิดโดยเซลเซลแปม
โอ้ยเราก็ตัวแค่นี้เนาะจะเอาอะไรล่ะ
โอ้เกือบฟาดใส่หัวแล้วเมื่อกี้นี้
ดีแล้วอยู่ไกลหน่อย
เออ
อันนี้คือ เดิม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 
อ่ะดูเดิมๆนั่นน่ะ ตรงนี้เลย อันนี้ อะไรเนี่ยติด โอยางหายเดี๋ยวหาอุดให้นะ เดี๋ยวลมออกแอร์นี่ออกตรงนี้เลยเวลาเปิดแอร์เนี่ยแอร์ออกลมเย็นหายหมดตรงนี้ อยู่ด้านหน้า สวยนะครับเดิมๆขาก็อยู่
อ่ะแล้วพี่จะยก ไม่ต้องยกหัวไหม
เดี๋ยวยกหัวยกหัว เนี่ย
เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วไม่ไม่หนักใจหรอก
เดิมแจ๊ไปดู ยกหัวยกหัวเดี๋ยวมา
มันมันต้องเอาลงปะ
ไม่ต้องลงเปิดงั้นแหละ อ่า ดึงสลักให้แล้ว ดูท่าทางจะดึงไม่ดึงไม่ได้เลือดดึงไม่ถึงแน่นอนดูวะ
ไม่ถึง ใครว่าจะไม่ถึงเนี่ยตัวแค่นี้
ดูความสูงครับ ความสูงประมาณเนี้ย ปลายปีก ปลายปีกฮีโน่ความสูงเซล
พี่เขาก็ต้องตัวแค่นี้แหละ
อืม ไซส์มินิพกพาง่าย ไม่ตัดจะไม่ตัดไม่ให้ตัดเลย
อ่ะ
โอเค นี่ครับ เครื่องสามร้อยแปดสิบแรงนะ เงียบเลย สามแปดสี่ หนึ่งศูนย์ห้า เจ็ด
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดหก
อ่าเจ็ดหก ปีเท่าไหร่นะปี
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะ
อันนี้คือดูพอยัง
เอาพาไปดูอีกด้านหนึ่งกัน
ไปไป
ไปดูดูหลังเก๋งนะใต้เก๋ง นี่ ภาพเดิมนะ สวยเลย เอาให้ดู อีกด้านหนึ่งกันครับ
เสร็จแล้วบอกเด้อ
มีคนรอหัวลงให้เราทีนี้ อ่าเก๋งสวยนะ รถเดิมจัดครับคันนี้ เสียงเครื่องนุ่มๆเพราะๆนะครับ สามแปดศูนย์ อ่าลงได้เลยนะ เอาลงได้เลยลงได้เลย นี่ครับด้านหลังนะลงเลยลงเลย เดี๋ยวมาฟังราคากันเซียวแปมเปิดไว้เท่าไหร่ อุ้ยลม วันนี้ลมลมแรงมากเลย
อากาศดีกำลังเย็นเย็น
เออ ลมไม่แห้งครับ
ทำไมไม่ได้สุดอ่ะ
เดี๋ยวไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยให้มันตัดให้มันตัดเอง เห็นไหม โอเคไม่ผลักไม่เข้า
อ๋อต้องขอเข้า
ไม่ผลักเข้า
โอ้ก็ทำเป็นแต่หกล้อไงแต่รถหัวลากทำไม่เป็นไง
โอ้ย อ่ามาฟังราคากันทีนี้
ก็สำหรับนะคะ HINO VICTOR สามร้อยแปดสิบแรงนะคะรถปีหกหนึ่งเนาะราคาที่ตั้งไว้นะคะหัวหัวนี้นะราคาอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะคะใช้เงินดาวน์อยู่ที่สองแสนนะคะใช้สามแสนพร้อมประกันเนาะส่งค่างวดจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะสี่สิบแปดงวด
อ่าสี่สิบแปดงวดห้าปีได้ไหม
ประมาณนี้
สมมติว่ามีคนถาม
ห้าปีได้ไหมเดี๋ยวคุยกันดีกว่า
อ๋อราคาลงได้อีกเนาะห้าล้าน
เนาะ ราคาคุยต่อรองได้อีกค่ะก็ราคานี้นะเก็บงานให้นะคะส่วนเรื่องยางเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ อืมยาง
เก็บงานให้ก็อย่างที่พี่ปอนแจ้งไปเมื่อกี้ใช้ลงใช้ล่างอะไรเงี้ย
แต่งหล่อแต่งสวยเหมือนเดิม
ทำให้หล่อๆเหมือนเดิมนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกัน
ครับ ไปไป
ต้องต้องดับไหม หรือว่า
เอาดับได้เอาดับดับหน่อยมา
สักหน่อยสักหน่อย
อืมหัดดับไว้หัดดับไว้ อนาคตอาจจะได้ขับหัวลากก็ได้
เฮ้ยอย่าว่าไป ขับเป็นเดี๋ยวพี่ไม่มีงานเด็
ไม่ โอ้ยไม่กลัวตกงาน
<laughs> คันที่สองนะคะ คือคันนี้เลย
อ่า มามามานี่นี่
นี่ อันนี้คือสภาพแบบว่า พี่ยังไม่ล้างใช่ไหม
เดิมเดิมล้างอย่างเดียว
ภายในเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วภายในเก็บเอ่อทำความสะอาดแล้ว
อันนี้นะคะ หนูมีเข้ามาทั้งหมดสองคันนะ เป็นปีห้าเจ็ดทั้งคู่นะคะ ก็สภาพก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่อีกคันหนึ่งเป็นชุดแต่งเท่านั้นเอง
หน้าเงาเพราะนั้นจะแต่งหน้าเงา
หน้าเงา
แล้วตัวนั้นเป็น
เดี๋ยวดูรอบๆ
เป็นเบรก เอ บี เอส ด้วยนะ นี่ครับ
ดูรอบๆกันก่อน
ยางนี้ ยางนี้เราราคานี้เราเปลี่ยนยางไหม
แต่คันนี้น่าจะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเนาะ
น่าจะเปลี่ยน
บอกราคายัง
ยัง เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวบอก
อ่าดูอ่ะอืมอ่าดูดูก่อนก็ได้เอา
เดี๋ยวเขาจะหาว่าบอกบ่อยอีกบอกทีเดียวจบพอ
เอออ่ามาได้ครับได้ครับนี่ภายในไอ้ภายนอกภายนอกครับสวยๆเข้าดูได้โอ้บาง เก็บรายละเอียดให้ครับ แต่งหล่อใส่หน้าเงาให้เหมือนกับ King of Truck นะ
อ่ะ ได้แต่งได้ แต่งได้หมด
นะ สนุกสนิมนี่เก็บให้หมด
เก็บให้ค่ะ
เอาคันนี้มีปั๊มปั๊มดูดน้ำมันพืชด้วยนะเนี่ย มีเกียร์ฝากนะเดี๋ยวดูเกียร์ฝากหน่อยเผื่อเผื่อใส่หลอกมาเผื่อไม่มีเกียร์ฝากอ่ามีเกียร์ฝากนะครับคันนี้เกียร์ฝากมาด้วยนี่แล้วพวกนี้สนิมเก็บให้หมดนะ
อันนี้เหมาะนะสำหรับว่าลูกค้าที่แบบว่าอยากได้หัวลากพร้อม เอ่อ ระบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูดน้ำมันพืชอ่า
น้ำมันพืช หางแท้งน้ำมันพืชเราก็มีนะคะ
มีมีเท่าไหร่นะมีกี่หาง
มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หาง ลูกค้าท่านใดหาแบบแพ็คคู่นะ
โอ้
แวะมาชมได้นะคะ คันนี้แล้วเดี๋ยวหางเดี๋ยวพาไปดู
มีให้เลือก อ่ามีเลือกสามหางเลยในสภาพด้านหลังเนาะรถปีห้าเจ็ดนะปีห้าเจ็ดตัวนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเจ็ดแสนโลถ้าจำไม่ผิดนะเผื่อเผื่อจำผิดคัน
เนาะ เพราะมันมีสองคันมันก็
มีสองคัน
นิดหน่อยแหละ
กูจำผิดคัน ขึ้นไปทีไรก็บอกเลขไมล์ผิดทุกที
ไปไป
นี่
เอ้ยพี่ต้องขึ้นฝั่งโน้นนี่มาดูเลขไมล์
ปาบาผ่านดูด้านด้านด้านไหน
ดูภายในก่อน
ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวแปลงเป็นคีย์ก็พัก
เอา อันนี้ใช่ไหมอันนี้ต้องเอานี้มานี่ใช่ไหม
ใส่ชายล่าง เอาออกใช่ใช่เอาออกเอาตัวหนังสือใหญ่ขึ้นกระจังหน้าเป็นง่าเงาเห็นไหมนี่ภายในเจ็ดแสนโลเบาะขาดนิดนึงนะครับ
ไม่ได้ขาดเยอะก็ไม่ได้เย็บแหละ
ภายใน อุ้ยถ้าเย็บมามันยังไงก็ลายลายไม่เหมือนนะของแท้ลายไม่เหมือน
มันจะไม่สวย มันต้องเอาแบบเดิมๆของมันนั่นแหละ
นี่ภายใน ภายในครบนะ ฝาครอบฟิวนี่ชอบสุดอยู่แล้ว ผมถอดเก็บไว้ข้างบน อ่ะเปิดเลขไมล์ซิ
เจ็ดแสนหก
อ่าเจ็ดแสน หกพันเอ้ยหกหมื่น
เจ็ดแสนหกพันหกหมื่น
หกหมื่นกิโล อ่า
หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบกิโล
มาเปิดเอ้ยสตาร์ทเครื่อง
จะ ว่างนะ
โอเค
หมุนสตาร์ทได้ทำอะไรไม่เป็น
เอ
โอเค
เสียงหน่อย คันนี้ว่าจะยกหัวให้ดูนะพอดี กระบอกมันรั่ว กระบอกเออกระบอกไอ้ ยกหัวมันรั่ว
ยกหัว
สามหกมันชอบรั่วนะ อ๋อ อ่ะลองเร่งลองเร่งหน่อยลองเร่งหน่อย อ๋อ
พอยัง
ดีจีเทอร์โบทำงานนะเดี๋ยวพาปีนไม่รู้หลังก่อน
ไม่เร่งมาก
อ่ะเร่งหน่อยเร่งหน่อยแล้ว นี่ครับ อ่าลบตัดไปแล้ว ด้านหลังเดิมนะด้านหลังของเก๋งเดิมอยู่นะ สีเดิมอยู่ หมวกมีพ่นสีมาแล้ว อ่า สวยครับสวย ไป
ไปชมอีกคันหนึ่งนะคะคันที่สาม
เอาไม่บอกราคาก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวบอกคู่กันมันปีเดียวกันแล้วกัน
อ่าได้ได้ได้แต่คันนั้นเลขไมล์น้อยกว่านะ เลขไมล์น้อยตัวนั้นสี่แสนโล ต่างกันสามแสนโลนะ
นิดหน่อย ไม่นิดอะไม่นิด
อ่า ตัวนั้นมันมาคู่กับหางโรเบตนะหางโรเบตไปขายไปแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงคู่กับ หางพื้นเรียบนะ
นี่เหรอ เอ้ยอ๋อนู่น
ตอนนี้ก็ประมาณ หกเกือบหกโมงแล้วนะกำลังไล่เก็บ สแกนเนียที่กำลังผ่านไฟแนนซ์เริ่มผ่านกันแล้ว
ผ่านแล้วนะคะผ่านเกือบทั้งหมดแล้ว
สแกนเนียกับเดก้าสองเจ็ดนะ เก็บไม่ทัน
อ่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยกำลังกำลังไล่เก็บกัน
พักผ่อนแป๊บนึง
โอ้ เนี่ย
มาค่ะ
ทุกวันนี้เปิดโอกัน
ต้องปล่อยโอนิดนึงเพราะว่าอ่ามันเป็นการที่แบบ ผ่าน
เราต้องรีบ
ผ่านแบบเยอะมากแล้วก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป
รีบ ต้องรีบปล่อยรถก่อนปีใหม่ให้หมดนะ
เกือบหมด
ใช่ต้อง <laughs> ไม่งั้นกลับมาปีใหม่นี่
อย่าใช้ว่าหมด
หนักเลยทีนี้
หนักหนัก ก็อันนี้อีกคันนึงนะที่แจ้งไว้ว่ามามาปีเดียวกันแต่ว่าคันนี้จะเป็นหน้าเงานะคะ
หน้าเงาตัวนี้มาคู่กับหางโรเบตนะ ตัวนี้เจ้าของเก่า ได้วิ่งหางโรเบตด้วยแล้วก็ นี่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  เจาะรูแบบนี้น่าจะ น่าจะวิ่งเอ่อหาง semi dump เลยนะ ติดระบบ
ข้างล่างมีไหม
ระบบ dump ทำดูเกียร์ฝากนะ
เห็นปะ
อ่ามีมีมีนะเห็นไหม เกียร์ฝากแท้นะ สีดำ
นี่มีแต่งท่อด้วย
<laughs> ท่อบัง <laughs> เจาะท่อก่อนถึงท่อพักนะ ท่อลั่นแน่นอน แล้วก็พิเศษนะคันนี้ เบรกระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ นะครับเลข ซี อยู่ข้างหลังนู้นเลยนะ
นี่อยู่ตรงนี้
ถึงท่อถ้าเป็นตัว เอ บี เอส
ไหน
นะ เอ บี เอส นะ แพงกว่าตัวปกตินะ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณแสนนะ ประมาณราคาเนี่ย นี่ก็หัวเดิมนะครับ หัวเดิมปีห้าเจ็ด นี่ ชุดแต่งชุดเงามาแล้ว บางเหมือนกัน หัวบาง ราคาสวยๆนะ ล้างก็เลี่ยมแล้ว นี่เครื่องแห้ง
มันเพิ่งมายังไม่ได้ล้างเลย
เครื่องแห้งๆนะ เครื่องแห้งๆนะนะ นี่ครับ แห้งๆ เกียร์ก็แห้ง มาดูด้านล่างกันทีนี้ อึ๊บ มองเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย นี่แห้งๆเลย ด้านล่าง ช่วงล่างแห้งนะครับ ถ้าล้างแล้วมองไม่เห็นนะ <laughs> พอล้างไปแล้วมันมันมองดูไม่ได้ครับ
ก็มีหลายคนที่ว่าชอบชอบมาดูแบบ รถมาถึงปุ๊บแล้วมาดูไงกับอีกคนกับอีกคนชอบมาดูแบบล้างเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วก็มี
มันสดไง อ่า มันสดดี
ชอบแบบของสวยๆงามๆก็มี
อ่า มามามาดูเลขไมล์
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อึ๊บ นี่ครับ เบาะสวยมากเลย เหมือนกับ เขาใส่ไอ้ ที่หุ้มเบาะนะ เบาะยังขาวเลย ไม่ดำ
ดูแลรถเนาะ
ดูแลรถดีนะคันนี้ นี่ครับ ภายในสวยๆเลย ดูเลขไมล์กัน นี่เห็นไหม
สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
อ่า สี่แสนกิโลเอง รถปีห้าเจ็ด ต่างกันตั้งสามแสนกิโลนะ
สามแสนประมาณสามแสนได้
อืม อ่า
โอ้โหเสียงท่อ
อย่างลั่น อย่างลั่น
อ่ะเอาเลย
เดี๋ยววอร์มนิดนึง ดัง จี พี เอส อ่ะ โอ้ ดังลม ลมหมด อ่า
ลมดูไหน อันนี้
โอ้ มันฟังไม่ชัด ต้องไปข้างนอก มาเล่นแค่หน่อยมา
อ่ะ
อ่า ดูทีดูครบเลยทีเนี้ย เอาฟังไอ้ท่อหน่อย ท่อข้างบนไม่ออกละ ฟังท่อล่างหมดเลย อ่า ดังเล่นล่างนี่ เร่งเลย เร่งเลย ว่า มาแล้วมาแล้ว แค่นี้ก็รู้แล้ว ฮะ โอ้ไปท่ออย่างแหลมข้างบน ไปท่อโคตรแหลมเลยไปท่อ
เออ
<laughs> ท่อเปลี่ยนใหม่แล้ว
ยกหัวเหรอ หรือว่าไม่ต้อง
รถจะไม่ล้างเลย
บอกราคาเลยแล้วกันนะคะสำหรับนะคะ Isuzu Mega สามร้อยหกสิบแรงรถปีห้าเจ็ดมีอยู่สองคันเนาะมีคันนี้แล้วก็คันเมื่อกี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
ราคาเท่ากันเลยไม่เลือกสองตัวแต่เลข
ใช่ เปิดโพยแป๊บหนึ่ง
เลขไม่ต่างกัน
อ่าราคาอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเนาะใช้เงินดาวสองแสนนะคะใช้สามแสนพร้อมประกันเนาะก็ส่งค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณสี่หมื่นสี่นะคะ
ประมาณนี้สี่หมื่นสี่
ประมาณสี่หมื่นสี่
ราคานี้เราเก็บงานให้อะไรบ้าง
ก็เก็บงานเปลี่ยนยางตามปกติเรา นะคะ
แต่งหล่อแต่งสวย
แต่งหล่อ
มีมีตัวอย่างหน้าบ้านเดี๋ยวหน้าเต็นท์
มีมีมี เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ปอนถ่ายรูปแล้วกัน
อ่า
เนาะ
ตัวอย่างเดี๋ยวลงให้ดู เก็บให้เหมือนให้เหมือนนั้น
ก็ ได้
เดิมๆที่สุดนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะลูกค้าท่านใดเนาะที่หารถหัวลากพร้อมวิ่งงานนะคะก็มีเข้ามาให้เลือกชมอยู่สามคันนะเป็น Isuzu สองคันนะคะ Hino หนึ่งคันเนาะก็แวะมาชมรถได้นะคะที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยให้ด้วยนะคะใกล้ ห้าหมื่น sub แล้วเดี๋ยว แบบมีของแจกสิบรางวัลนะคะกำลังปรึกษาพี่ปอนอยู่ว่าจะเอาเป็นอะไรดีเนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วนะคะ
มีของมาแจก อืม โอ้ ครับไปเจอกันคลิปหน้านะ
ใช่
อาทิตย์หน้าจะมีรถมาใหม่อีกเยอะเลย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย